สวัสดีครับผม เรามานี่ตำส้มตำ เราตำส้มตำแล้ว นี่ ใส่หอยแครงนะ เราเอาหอยแครงลงแล้ว เราก็คนแบบนี้นะครับ ซิกเนเจอร์เลย หอยแครงกินกับส้มตำเนาะ ลงเลย มีปูด้วยครับผม น่าอร่อยไหมครับ ตำส้มตำใส่หอยแครงนะครับผม นี่ เอาให้หมด เพราะเมนูอร่อยครับผม เป็นไงครับผม อร่อยไหม นี่ เมนูแรกนะครับผม อร่อยแน่นอนครับผม นี่ครับผม ตำเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีหอยแครงด้วยนะ อร่อยมากเลย ตำส้มตำ วันนี้ยืนกินเลย อร่อย ถูกใจ หอยแครง อร่อยมากๆ เลย ยืนกินเลยวันนี้ ตำหอยแครง อร่อยแน่นอน